เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ควรเปลี่ยนก่อนขับ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ของเหลวทุกชนิดในระบบอาทิเช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย และน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ เป็นต้นค่ะ ไส้กรองต่างๆ เช่น ไส้กรองแอร์ ไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง เป็นต้น ท่อยางต่างๆ อย่าปล่อยให้แข็ง แห้งกรอบ หรือบวม เพราะว่าถ้าหากมีรอยรั่ว ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ สายพาน ไม่ว่าจะเป็นสายพานราวลิ้นหรือสายพานหน้าเครื่อง หากจอดรถทิ้งไว้นานๆ ก็อาจจะทำให้สายพานเสื่อมสภาพได้ ดังนั้นก็ควรรีบเปลี่ยนทันทีค่ะ ระบบเบรกเป็นสิ่งสำคัญ ความปลอดภัยควรมาเป็นอันดับต้นๆ ดังนั้นเราควรเปลี่ยนทั้งระบบเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ ยางและก้านใบปัดน้ำฝนอย่าละเลยสิ่งนี้เป็นอันขาด ควรเช็คให้สภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ แบตเตอรี่ส่งผลต่อการสตาร์ทเครื่องและระบบต่างๆ ภายในรถยนต์ หากไม่มั่นใจว่าแบตเตอรี่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพจากการใช้งานควรรีบเปลี่ยนทันทีค่ะ